WhiteBearZ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ผม WhiteBearZ วันนี้ผมก็จะมาไกด์เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับดัน Horror Toy Factory เงื่อนไขในการลงที่นี่ก็คือเราจะต้องมีเลเวล 140 ขึ้นไป มี delay ดันอยู่ 23 ชั่วโมง ก็คือสามารถลงได้ทุกวัน ความสำคัญของที่นี่ว่าทำไมเราต้องมาลงนะครับ ก็คือเงินยังไงล่ะ ที่นี่มีของ rare drop เยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีตั้งแต่การ์ดที่ Gravity เพิ่ง add เข้ามา มีเหรียญ Bloody Coin มีดาบล่ม มีประดับ Red Lantern Hurt My Kai Heart มี MCA มี Lush Road และก็มี Selen Ribbon นะครับ ซึ่งของต่างๆเนี่ยเอามาประกอบได้หรือแลกได้กับ NPC พวกนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกัน มาเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมได้รับหน้าที่เป็นตัวแท้งนะครับ ของที่ต้องใช้ก็จะมีโล่ teddy bear เอาไว้กัน undead อันนี้ไว้ชนกับบอส แล้วก็จะมี Skull Hood ที่กัน Raise Undead และ Demon นะครับ 10% มีเสื้อ Evil Mantle ก็คือเสื้อ Battery เอาไว้กัน skill ธาตุมืด แล้วมอนทั่วไปใน map เนี่ยก็จะเป็น demon ก็ใช้โล่คาริเบิร์กในการป้องกัน อย่าลืมสลับโล่ด้วยนะเวลาถึงบอสให้เป็นใช้โล่ teddy bear ก็เปิดดันโดยการให้หัวตี้นะครับคุยกับแคทเธอรีน ตอนนี้ผมกอเลย แล้วก็คุยเครื่องกาลเวลาเข้า dungeon ตรงนี้ก็คุยกับแคทเธอรีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกข้อ 3 ก็จะมีกล่องเกิดขึ้นมาให้แปลงร่าง ถ้าเราไม่แปลงร่างเนี่ย เราวิ่งไปจะโดนมอนกระทืบตามทางนะ ภารกิจในห้องนี้ก็คือให้ฆ่ามอนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมี dialogue ขึ้น เรื่องเวลาแปลงร่างตรงนี้เนี่ยครับ สมมุติถ้ามันจะหมดเราสามารถไปคุยกล่องเพื่อเพิ่มเวลาในการแปลงร่างได้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยแปลงร่างเดียวเนี่ยฆ่าหมดห้องก็น่าจะจบ เนี่ย dialogue ขึ้นแล้วครับ ใช้เวลาไปไม่นานนะ แปลงร่างยังไม่หมดเลยเยอะ จากนั้นเดินไปห้องต่อไปนะฮะทางขึ้นอยู่ข้างบน ส่วนตรงนี้เนี่ยครับเราจะต้องคุยกับคุกกี้เขียวก่อน มันจะมีกล่องเกิดขึ้นมาให้เราแปลงร่าง เราจะต้องแปลงร่างเป็นกล่องของขวัญเพื่อผ่านสายพานตรงนี้ไปนะครับ แบบนี้ ปิ๊บปีปุ๊บปุ๊บปุ๊บปีปุ๊บปีปุ๊บปี มาห้องนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ย ก็จะให้เราคุยและเลือกข้อ 3 เช่นเดิมนะคุยกับแคทเธอรีน มันก็จะมีกล่องของขวัญมาให้เราแปลงร่างอีกแล้ว ทีนี้เราจะต้องแปลงร่างเพื่อไปคุยกับคุกกี้เขียวนะ ตามจุดต่างๆ ส่วนผมเองเนี่ยก็กลับมารอเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดเวลาแปลงร่าง ผมขี้เกียจรอนาน ก็จริงๆทิ้งใครไว้ก็ได้นะครับ สักคนหนึ่งไว้ที่นี่ แล้วที่เหลือก็ไปวิ่งหาคุกกี้ หรือว่าหาคนที่ cloaking ได้ก็ได้ Exit cloaking วิ่งหาได้เลย จากนั้นมาจุดนี้ก็ จะให้เราแก้เชือกซันตาคลอสนะครับ ที่ผมให้ใครสักคนหนึ่งรอ เพราะว่าจะแก้เชือกซันตาคลอสได้จะต้องเป็นร่างคน ตอนนี้ทุกคนแปลงร่างหมดเลย ก็เลยแก้เชือกไม่ได้ ต้องรอก่อน ภารกิจในห้องนี้ก็คือให้วิ่งไปฆ่าอันโตนิโอนะครับ อันนี้จะหมดแล้วหมดแก้เชือกเลือกแก้เชือกซันตาคลอส จากนั้นก็ไปไล่ล่าอันโตนิโอรู้สึกอันโตนิโอจะอยู่ขวาบนตลอดเลยมั้งเพราะผมลงมาหลายรอบแล้วอันโตนิโอก็อยู่ขวาบนอยู่ตลอดเลยนะ มอนเกิดแล้วนะครับ เนี่ยออกมาแล้วก็ฆ่าเล่นๆเผื่อการ์ดตก จบแล้วเพื่อนฆ่าอันโตนิโอเรียบร้อย แล้วก็มาถึงห้องบอส Kimi นะครับ บอสเนี่ยจะแบ่งเป็น4 phase ด้วยกันก็คือตีกับ skill ทั่วไป phase 2จะเริ่มใช้ stone หมู่แล้วก็หลับหมู่ phase 3จะเริ่มไล่ดูด SP หมู่แล้วก็ไล่ max pain เวลามัน max pain เนี่ยห้ามทำ damage เด็ดขาดนะครับโคตรอันตรายไม่งั้นตายหมู่แน่นอน และ phase ที่4นะครับก็คือไล่ power up บอสมันจะมีเลือดเพิ่มขึ้นตามจำนวนคนในปาร์ตี้ด้วยนะของผมมากัน12คนเลยก็คือเลือด max เลยน่าจะ66ล้าน ถ้าจำไม่ผิด แล้วมันก็จะมีกิมมิคของมันด้วยนะครับคือบอสเนี่ยมันจะมีร่างปลอมมาอีกร่างหนึ่งเราจะต้องทำ damage ให้โดนทั้งคู่ คือใช้ skill หมู่นั่นแหละให้โดนทั้ง2ตัวห้ามให้เลือดมันห่างกันเกินไปอย่างเช่นการใช้ skill เดี่ยวใส่ monster บอสสักตัวหนึ่งจนเลือดมันห่างเกินไปเมื่อเลือดห่างเนี่ยมันจะ heal ครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องทำ damage หมู่เท่านั้นอ่ะมาดูกันเลยว่าจะจัดการมันกันยังไง ตัวผมเองเนี่ยเป็นตัวแท้งก็จะสลับโล่นะใส่โล่ กัน undead เพราะว่าบอสเป็น undead แล้วก็ไปเน้นที่บิชอปบิชอปเนี่ยจะต้องคอยแก้หลับหมู่ stone หมู่ บิชอปเองก็ต้องห้ามหลับห้ามติด stone นะ ผมลากบอสติดกำแพงนะแล้วก็ให้บิชอป set wall แต่ว่าตัวผมเองเนี่ย รู้สึกว่าดูใน replay มันก็เลยกระตุกช่องนะจริงๆแล้วยืนอยู่ในช่องแล้วล่ะ ส่วนบิชอปเองเนี่ยก็ ห้ามนะครับห้ามติดหลับห้ามติด stone คอยแก้ให้เพื่อนตลอดเวลา damage ที่ลงเนี่ยของผมจะเลือกเป็นพ่นไฟกับ Arrow Storm ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆอันนี้อยู่ใน phase แรก เริ่มหลับแล้ว เข้า phase 2บอสจะเริ่มไล่หลับไล่ stone หมู่ มันจะ stone และหลับทั้งฉากนะครับ อันนี้เข้าเฟส3เมื่อกี้ผมลืมบอกไป ตอนที่เข้าเฟส3เนี่ยหลอดไล่มันจะไล่ช้ามากๆประมาณ3วินาทีเลยนะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆว่า ให้หยุด damage เมื่อเห็นหลอดไล่นะครับ มันจะได้ดูด SP หมู่ก่อน จากนั้นมันก็จะไล่ Max Pain ตาม จะ step เป็นอย่างนี้ แล้วก็จะไล่ทั้งตัวจริงและตัวปลอม ก็ดูให้ดีว่า มันหมดจริงๆแล้วหรือยัง ก็คือตัวเหลืองๆนะครับ Max Pain ถ้าหมดแล้วก็ทำ damage ต่อได้นะครับ นะเริ่มไล่ช้าๆตัวหนึ่งเห็นไหมไล่ Max Pain แต่อีกตัวหนึ่งไล่ไม่พร้อมกันอันนี้ไล่ไม่พร้อมกัน หมดแล้วก็ทำ damage ต่อ คือมันมีการไล่ที่ไม่พร้อมกันด้วยนะ <laughs> ก็ต้องระวัง เริ่ม power up เข้าเฟส 4มีตัวแดงๆขึ้นไล่ power up ก็ทำ damage อย่างนี้ไปเรื่อย มอสตาย ห้องนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายก็คือห้องเปิดกาชา ก็จะมีกล่องสมบัติเยอะแยะมากมายนะฮะ เพื่อนก็วิ่งไล่ทุบตู้เต็มไปหมด ก็ในนี้มีสุ่ม MCA ด้วยนะ เมื่อกี้ฆ่าบอสก็มีโอกาสได้ MCA เหมือนกัน สำหรับคนที่ MVP แล้วก็มีของที่ผมแนะนำตั้งแต่ข้างต้นน่ะ ผสมอยู่ในกล่องนั้นด้วย แล้วก็เก็บกันครับ เหรียญพวกนี้ก็สามารถเอาไปแลกได้ ตอนนี้ก็แห้งนะเกลือไม่ได้อะไรเลย ได้โอพูพอบ็อกด้วย <laughs> ไม่ได้ MCA ฮะ โอเค อันนี้ก็คือจบดันแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe ช่อง WhiteBearZBank ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ